ตัวกินเลือดเหรอ ช่วงนี้ยังไม่
ね、僕の手食べない？
手出しちゃダメよ。噛まれるよ。
かわいい。
そうよ。顔は全然わかんない。
赤ちゃんもある。
赤ちゃん見る。どこ赤ちゃん。
あら。あら。
本当だ、かわいい。かわいい、持って帰りたい。
うん、ちょうだいね。
誰かちょうだい。
สวัสดีเจ้ากระต่ายน้อย โอ้ยเต็มเลย สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆ เช้านี้ ก่อนกลับเราก็มาแวะตาม ว้าย อย่าทะเลาะกัน <coughs> นนไปนนแล้ว ทะเลาะกัน นนนน เอา เอา ตีกันอีก เอา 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 ไม่บานเลย ดูสิ มีลูกเยอะแยะเลย อันนี้มีอะไร อ๋อ อันนี้ก็กระต่าย นี่เหรอ ไม่เห็น
ได้
ไหน แถวนี้มีโรงงานเยอะมากเลยค่ะ โอ้ ต้นไม้นี้ใหญ่มากเลย <coughs> อันนี้เรามาแวะตามทาง โอ้ โรงงานเต็มเลย แถวนี้ได้ยินมาว่ามีคนไทยอยู่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็คนต่างประเทศ แล้วก็ ส่วนมากโอ้
みんないっぱい。
ส่วนมากจะเห็น คนอินเดียเยอะมากเลยเมื่อวาน <laughs> คือเยอะจริงๆนะทุกคนตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นไม่ค่อยเห็นนะ
うん。
น้อยมาก ใกล้ๆบ้านมีอยู่ 3-4 คน
宮城に
นี่ซากุระบานแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู
なんだって言って。
แถว แถวบ้านเรายังไม่บานนะคะ อันนี้จินจะ เราไปไหว้ขอพรกันนะ เข้าไปข้างใน ตอนนี้ก็เช้าอยู่นะคะ 8 โมงเท่าไหร่นะ กำลังจะ9 โมง แล้วจะอยู่ตรงนี้ประมาณ5 นาที 10 นาทีเดี๋ยวไป พอดีนัดเพื่อนไว้นะคะ <coughs> เขาบอกว่าอะไร
มีงานซากุระ
อ๋อ
ที่จะ
โอ้ ซากุระเยอะนะคะเนี่ย โอ้นี่
そうし
โซจิโซจินี่ซากุระค่ะทุกคน <coughs> ให้ดู ยังบานไม่หมด อันนี้ประมาณนี้ค่ะ นี่ ยังบานไม่หมดนะคะ แต่สวยนะแบบห้อยๆย้อยๆอย่างเงี้ย อีกสักนิดหนึ่งเนาะ
เดี๋ยววันนี้ ป่านเยอะ
นี่ ซากุระนะคะ มันจะมีให้เราเห็นตอนบานปุ๊บอะให้เราเห็นแค่อาทิตย์เดียว <laughs> แล้วมันก็ จะหายไปป้ายฝากหน่อย ล้างข้างในเหรอ ล้างแบบนี้เหรอ
飲まないでよ。ペシ。
いい匂いする？
すすいでくから。
ไม่มีที่ตักเหรอ
すすいでってどういう意味？飲んでないけど。
ぐじゅぐじゅしてて。
ใช้มือตักเลยเหรอ
ใช่ใช่
นี่เหรอ อ๋อ
じゃあ
手洗う。
<laughs> แม่ใส่ครีมมา มือลื่นมากเลย โอ้ยเย็น เย็นเจี๊ยบทุกคน
そうしな。
<coughs> เดี๋ยวเราไปไหว้ตรงนู้น ป้าป๋า เดี๋ยวไปไหว้ตรงนู้นค่ะ ไป โอ้นี่ <laughs> กำลัง ไปไหว้ตรงนู้น เขายังไม่เปิดนะตรงเนี้ย ไฮโอโกไซมัส โอ้นี่สวย เขามีร่ม อันนี้จะเป็น บ้านนอกนะคะ อยู่ที่โทจิงิค่ะ จังหวัดโทจิงิ จะเอาเหรียญมาใส่เลยลงเร็ว เอา100มาใส่แล้ว100 เขากำลังสร้างด้วย
มีเยอะ
ใส่100円
100円こっち
はい
3人
はい、3人。
超えないように見た方がいい。
はい、
3人
สาธุはい、มีอยู่คงๆはい、ทีนี้ตบมือก้มสองทีแล้วก็ตบมือสองทีแล้วก็ก้ม
頑張ろうな。
ก็ให้มิยูเรียนเก่งๆนะคะ ขึ้นป.3 แล้วนะคะ ตั้งใจเรียนอย่าขี้เกียจเรียน ขยันอ่านหนังสือ กินขนมน้อยๆ กินข้าวเยอะ
No.
ๆ สาธุ
うん。
ไปเอานี้ไปพี่จ้างน่ะไป
おみくじ。
<coughs>
うん、
อันนี้เป็นเซียมซี
うん、
อาจจะ เกณฑ์
こう、一個取って。
奥の方取る。
うん。
今日だったらどうしよう。
ない、今
はい
いや、あるよ。おみくじって今日あるよ。
はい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 
日。あるかもしんないけど、ここにも
<laughs> はいไปอ่านตรงนั้น
いろいろ混ざってんな。
อยู่ตรงนี้อ่าน
冷たいおみくじだ。
วันนี้มีร่มสวย
なんか濡れてるしな。
วันที่6เขาจะมีงานซากุระนะคะ
ないよ。まだ。
<coughs>
どうしよ
ทัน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 ได้เลขอะไรดูเลขก่อน
うん。
เลข
ไม่มีเลย
มีเลขไหมน่าจะมีแหละ
お、大吉じゃん。
う。やったー。
イエーイ。
โชคดีเหรอ
うん、DT
今日大吉が良かった。
ดีที่สุดเนี่ยข้างหลังมี
ないか。
ないわ。
เลขไหม
違う違う。
ไม่มีเลขให้เลย
ないよ。神の
อ่าน
今日。
惜しい。
うん。
こっち読むんだよ。
ちょっとこっち。
こっちもいいけど。
อ่านนี่อ่านนี่ค่ะ
願い事思い通りですか？油断するな。
うん。
無理。
待ち人来る。早いでしょう。
ให้อ่ะขอไหว้เหรอไหว้เหรอสาธ
待ち人ないよ。
これ、よかったから持って帰っていい。
ุ เออไหว้ไงขอให้ดวงโชคดีเนี่ยสาธุไปใช่ใช่ใช่
やった。
丹南にあるね。
มีอะไรข้างในเหรอ
丹南。
ไปดูได้เหรอไปดู
何ある怖い。
<coughs>
ない。
全部怖い。
เขากำลังวาด
怖い怖い。
เขากำลังวาดนี่เขากำลังวาดเห็นปะ
運勢が
โอ้สวย
牛の
ศิลปะ
旅立ち、計画を十分
เขากำลังซ่อมแซมอ๋อนี่ไงนี่ไงตรงประตู
に立てよ。今遅いが
โอ้สุโกย
どうにも。
うん。
อ๋อเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะนี่
学問。
上。
ศิลปะผนังโอ้สวยงามสุโกยสุโกยนี่อันตรงนี้จะเป็นอะไรอ่ะมังกรก็ไม่ใช่เออเป็นสัญลักษณ์ของนี่แหละศาลเจ้าเนาะ
本当だ。学問安心して学
สวยซากุระป้าถ่ายรูปให้หน่อยดิ
私、
เดี๋ยวเดินไปดูซากุระตรงนู้น
お風呂
写真撮って
恋愛思い出
ไปทำหน้าแรกเอาแบบใหญ่ๆนอนนอน
寒い。
<laughs> เอออี้อยู่ นะทุกคนเนาะ จริงๆเราไปแคปเอาอย่างนี้ก็ได้แต่มันไม่สวย พอเราไปดูซากุระแล้วก็รีบไปเดี๋ยวไม่ทัน ไอ้ก็จะเดินแบบธรรมชาตินะคะ <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้ดูเร็วๆเนาะ ก็จะพยายามแบบ <coughs> เขากำลังซ่อมแซมอันนี้ ร่มญี่ปุ่น เขาจะมีงานเขาก็เตรียมงานนะคะเตรียมซุ้มเตรียมนู่นนี่นั่น ตรงนี้จริงๆถ้าเขาเปิดนะคะมีเครื่องรางของขลัง เครื่องรางของขลัง แต่ว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะเราก็ไม่รู้ว่า ตรงนี้เนี่ยเขามาขอพรเรื่องอะไรมาขออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่รู้เนาะ นี่มีคนทำ โอ้นี่คนเขียนอันนี้เก่งมากเลยลูกดูดิ เขียนภาพ <coughs> เขียนนู่นนี่นั่นอะ สวยเนาะเก่งอะแล้วหนูชอบวาดภาพหนูมาขอนี่หนูน่าจะเก่ง
これ
ขอให้หนูวาดภาพเก่งๆนะคะใช่ไหม
もう
ซากุระ
え、これば
ให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ มันยังบานไม่เยอะบานนิดเดียวนะคะ ไป ลงด้านนี้นะลูก ด้านนี้ อีกกันนะ
うん。
ฮะ
ど
もっとあっちで散歩して
何これ何มาวิ่งไปดู วิ่ง ซุยเซน โอ้ซุยเซนดอกแล้วนะคะ ช่วงเนี้ย เดือนเมษายนนะคะดอกไม้ต้นไม้นะคะกำลังจะสดชื่นเลย ต้นหญ้าเอ่ยนะคะก็ บ่งบอกว่า Arisa จะต้องทำงาน สวนอู้นี่นี่นี่ทุกคนนี่85นะคะต้น85ที่นี่มีกี่ต้นไม่รู้สวย
もっとあっち。
<coughs> อันนู้นเนี่ยบานทั้งต้นแล้ว อันนี้ยัง อันนู้นเริ่มบาน
次。
ตัวเดะอันนี้บานเต็มต้นเลยเนาะ รีบเดินนะคะทมดอกฟันสิงโตทำโป๊โป้อะไรก็เนี่ยค่ะบานนะคะ พร้อมดอกซากุระ โอ้ซากุระทั้งต้นเลยค่ะ นี่ ว้าว โอ้ท้องฟ้าสวยด้วย แต่ต้นนี้มันน่าจะได้รับแสงแดดเยอะ มันก็เลยบานไวนะคะ เนี่ยค่ะ ปกติเราก็ไม่ได้มาตรงนี้ เพราะว่าไม่ใช่จังหวัดที่เราอยู่เนาะ เป็นต่างจังหวัดนะคะ อันนี้เราขับรถ <laughs> พอดีมีนัดประมาณ 10 โมงแล้วเรามา มันยังไวนะคะ ก็เลยหาที่แวะนู่นนี่นั่น ทางขึ้นก็จะเป็นหิน <laughs> ล้มลงไปนี่ โอ้อ๋อเขาเอาไว้ล่มเฉยๆป่ะป๊าข้างบนก็มีที่ให้ดูวิวด้วยอ่ะ ใครจะขึ้นไปこんにちはนี่ค่ะ โอ้นี่ไงมีให้ไปถึงข้างบนไปดูวิว ขึ้นตรงไหน อ๋อ นี่ไงคะทุกคน เขาจะมีบันได ให้เดินไปนู่นถ้ามีเวลานะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาละ แล้วก็ดูวิว เดี๋ยวจะค่อยๆหมุนให้ดูนะคะ แล้วก็จะแบบอยู่ข้างบนแล้วก็ดูวิวไปนู่นนะคะ เขาบอกว่ามันจะเห็นฟูจิถ้าอากาศดีๆนะคะ ฟูจิซังเดินแค่นี้ก็หอบอย่างเงี้ยแล้วค่ะ พอตอนหลังทำงานไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย ร่างกายเราก็เลยแบบว่า ไม่กลับมาเหมือนเดิมเนาะทำให้เราเหนื่อยง่ายโอ้สวย นี่นี่นี่ว้าวว้าวอันนี้คือดอกซากุระญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จริงๆเขามีหลายสายพันธุ์มากนะ ดอกซากุระค่ะรองเท้าเปื้อนหมดเลย มันเป็นดิน <coughs> ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ <laughs> ก้าวให้ดีๆ ก้าวด้วยมีความมีสตินะคะ ระมัดระวัง มีสติแต่ไม่ระวังก็ไม่ได้นะคะ ฟันเจาะเฉาะพื้นนะคะ <laughs> ที่ญี่ปุ่นมักจะทำเนินเขา เพราะว่าถ้าเกิดสึนามิมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นมาง่าย ทีนี้เราก็จะไปที่จอดรถแล้วก็เราจะเดินทางไปหาเพื่อนสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจ ก็อาจจะแบบ <laughs> ตาลายโซเวโซอันนี้คือคลิปนี้คือเป็นธรรมชาติเพราะอยากจะลงให้เพื่อนๆดูไวๆเนาะคือแบบว่าที่ถ่ายคลิปไว้ มันไม่ยาวแต่เราต้องมาตัดต่อค่ะ มันก็เลยชมคลิปได้ช้า ด้วยที่ว่าเวลาเราไม่ได้นั่งอยู่กับที่นะคะ ถ้าเราตัดคลิปที่หนึ่งเราจะต้องแบบว่า มีเวลาให้กับ <laughs> การตัดคลิปประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะ ทีนี้เราก็เลย เอาคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเพื่อนๆก็รอคลิปวิดีโอค่ะ ส่วนมากจะมีคลิป short กับแค่ไลฟ์สดเนาะมันไม่มีคลิปวิดีโอ แค่นี้เราก็ได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยแต่เหนื่อยนะคะ แล้วก็มาต่างจังหวัดอะค่ะแบตไม่มีที่ชาร์จแบตเพราะว่า เราก็พักในรถเนาะลำพังเราก็อาศัยเวลาเราสตาร์ทรถก็ชาร์จแบตในรถแค่นั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดต่อด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ครอบครัวเราขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะมิวบ๊ายบายป๊าป๊า บ๊ายบาย โอ้